สวัสดีครับทุกคน ก่อนเลือกตั้งบรรยากาศมันตึงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่รวมถึงอนาคตปากท้องของเราทุกคนด้วย และวันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องหนึ่งที่สะเทือนวงการธุรกิจไทยมาก จนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันทั้งประเทศ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพียง 5 วันก่อนที่ประชาชนจะได้เข้าคูหาเลือกตั้ง มีข่าวร้ายที่สั่นสะเทือนแวดวงเศรษฐกิจไทยอย่างหนัก หนังสือพิมพ์ Financial Times สื่อเศรษฐกิจระดับโลกของอังกฤษที่นักธุรกิจและนักลงทุนจำนวนมากติดตาม ได้ตีพิมพ์บทความชื่อ How Thailand Became the Sick Man of Asia หรือแปลได้ว่าไทยกลายเป็นคนป่วยแห่งเอเชียได้อย่างไร คำว่าคนป่วยแห่งเอเชียไม่ใช่คำชม แต่มันคือคำที่ใช้เรียกประเทศที่เคยรุ่งเรืองแล้วค่อยๆอ่อนแรง เหมือนคนที่เคยแข็งแรงแต่ป่วยจนเดินแทบไม่ไหว บทความนี้ถูกพูดถึงอย่างรวดเร็วในวงการธุรกิจไทย สื่อไทยหลายสำนักหยิบไปขยายความทันทีในทำนอง ไทยจากเสือเศรษฐกิจสู่คนป่วยแห่งเอเชีย และมันทำให้คำถามใหญ่ก่อนวันเลือกตั้งดังขึ้นอีกครั้งว่า ประเทศนี้กำลังป่วยจริงหรือไม่ ถ้าป่วยจริง ป่วยเพราะอะไร และใครจะรักษาได้ เพื่อเข้าใจว่าทำไมคำว่าคนป่วยถึงแทงใจคนไทยจำนวนมาก เราต้องย้อนกลับไปยุคที่ไทยเคยคำราม ในช่วงปลายทศวรรษ 2530 ไทยเคยโตแรงระดับประเทศดาวรุ่งของเอเชีย ปี 2531 เศรษฐกิจไทยเคยขยายตัวถึงราว 13%ต่อปี ช่วงนั้นเงินหมุนแรง งานเยอะ โรงงานเปิดใหม่ ตึกสูงผุดขึ้นในกรุงเทพ ต่างชาติแห่เข้ามาลงทุน ไทยถูกมองว่าโตเร็วในระดับที่ใกล้เคียงกับเสือเอเชียตะวันออกอย่างฮ่องกง สิงคโปร์ เกาหลีใต้ และไต้หวัน แม้ไทยจะเจอวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2470 แต่ประเทศก็ลุกขึ้นมาได้ ช่วงปี 2544 ถึง 2546 เศรษฐกิจกลับมาโตเฉลี่ยราว 5-6%ต่อปี นโยบายที่กระตุ้นฐานรากทำให้คนจำนวนมากมีรายได้ มีเงินใช้จ่าย มีเงินลงทุนเล็กๆ สุขภาพและสวัสดิการดีขึ้น บรรยากาศในเวลานั้นทำให้นักลงทุนต่างชาติพูดกันติดปากว่า Thailand is the place to be ไทยเหมือนเป็นจุดหมายที่ต้องมา ทั้งด้วยแรงงานที่ยังหนุ่มสาว ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะ และศักยภาพเป็นฐานการผลิตของภูมิภาค แต่ความฝันนั้นเริ่มสะดุดเมื่อการเมืองไทยเข้าสู่ความไม่แน่นอนยาวนาน จุดเปลี่ยนสำคัญคือคืนวันที่ 19 กันยายน 2549 เมื่อเกิดรัฐประหาร หลายคนเคยมองว่ารัฐประหารเป็นเรื่องการเมืองไม่เกี่ยวเศรษฐกิจ แต่ในสายตานักลงทุน การเมืองคือความเสี่ยง เพราะโรงงานหนึ่งต้องใช้เวลาคืนทุนเป็น 10 ปี การลงทุนระยะยาวต้องการนโยบายที่คาดการณ์ได้ พอเกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจแบบฉับพลัน ความเชื่อมั่นก็สั่น นักลงทุนส่วนหนึ่งชะลอแผน ถอนเงิน หรือย้ายเป้าหมายไปประเทศที่ดูนิ่งกว่า ต่อมาไทยยังเกิดรัฐประหารอีกครั้งในปี 2557 ภายใน 2 ทศวรรษเกิดรัฐประหาร 2 ครั้ง รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนหลายรอบ พรรคการเมืองสำคัญถูกยุบหลายพรรค และนายกรัฐมนตรีหลายคนถูกปลดออกจากตำแหน่งผ่านกลไกทางกฎหมาย ทุกครั้งที่เกมอำนาจเปลี่ยน นโยบายเศรษฐกิจก็สั่นตาม โครงการเดิมบางอย่างถูกยกเลิกหรือเปลี่ยนทิศ เงินที่ลงทุนไปแล้วกลายเป็นต้นทุนจม ความต่อเนื่องหายไป และสิ่งที่นักลงทุนกลัวที่สุดคือ พรุ่งนี้จะเปลี่ยนอีกไหม เมื่อคำตอบไม่มีใครรับประกันได้ ประเทศที่แข่งกับไทยอย่างเวียดนามแม้เป็นระบบการเมืองคนละแบบ แต่กลับให้ภาพความต่อเนื่องด้านนโยบาย และความแน่นอนมากกว่าในสายตาธุรกิจ ผลลัพธ์สะท้อนชัดในตัวเลข ช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยโตเฉลี่ยเพียงราว 2%ต่อปี ซึ่งต่ำมากเมื่อเทียบกับยุคที่เคยโต 2 หลัก หรือแม้แต่ยุคที่เคยกลับมาโต 5-6%และในปี 2569 IMF คาดว่าไทยจะโตเพียง 1.6%ขณะที่สถาบันการเงินในประเทศหลายแห่งก็ประเมินใกล้เคียงกัน ตัวเลขระดับ 1.5-2%ฟังเหมือนเป็นเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์ แต่กระทบชีวิตจริงแบบตรงๆ เพราะถ้ารายได้ของประเทศโตช้า แต่ค่าครองชีพยังขยับขึ้นเรื่อยๆ คนจะรู้สึกว่าเงินเดือนเท่าเดิม แต่ซื้อของได้น้อยลง ร้านเล็กขายยาก ธุรกิจชะลอการจ้างงาน โรงงานลดกำลังผลิต วงจรที่เกิดคือคนไม่มีเงินก็ไม่ซื้อของ พอไม่ซื้อของธุรกิจขายไม่ได้ พอขายไม่ได้ก็ลดคน พอลดคนคนก็ยิ่งไม่มีเงิน วนไปเรื่อยๆ ที่หนักกว่านั้นคือเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน ไทยโตช้าสุดในอาเซียนช่วงนี้ เวียดนามมักโตระดับ 6-7%ฟิลิปปินส์ราว 5-6%อินโดนีเซียราว 5%ในภาพรวมคือประเทศรอบๆ วิ่งเร็ว ขณะที่ไทยเดินช้า ถ้าเดินช้าแบบนี้ต่ออีก 10 ปี ช่องว่างจะกว้างจนไล่ไม่ทัน และความมั่งคั่งต่อหัวของไทยจะถูกประเทศที่เคยตามหลังแซงหน้าไปทีละขั้น ปัญหาโครงสร้างใหญ่ลำดับถัดมาคือหนี้ครัวเรือน ซึ่งเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าคนไทย ตัวเลขจากแหล่งข้อมูลทางการเงินชี้ว่าหนี้ครัวเรือนไทยณปลายปี 2568 อยู่ราว 86-87%ของ GDP เมื่อ GDP ประเทศประมาณ 18 ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนจึงอยู่แถว 15-16 ล้านล้านบาท เฉลี่ยต่อประชากร 70 ล้านคนก็ออกมาราว 200,000 กว่าบาทต่อคน แต่ความจริงหนี้กระจุกอยู่ในวัยทำงานมากกว่า ถ้าหลักๆ อยู่กับคนทำงานราว 40 ล้านคน ค่าเฉลี่ยจะขยับไปแถว 400,000 บาทต่อคน และประเด็นสำคัญคือคุณภาพหนี้ หนี้ที่ดีคือหนี้เพื่อการลงทุนที่เพิ่มรายได้ เช่นซื้อบ้าน ทำกิจการ แต่หนี้จำนวนหนึ่งเป็นหนี้บริโภค ใช้จ่ายประจำวัน บัตรเครดิตเกินตัว หรือกู้ในระบบดอกเบี้ยสูง ทำให้คนจำนวนมากเหมือนทำงานเพื่อจ่ายดอกก่อน แล้วค่อยเริ่มใช้ชีวิต มีรายงานจากวิจัยของสถาบันการเงินในประเทศระบุว่าคนไทยใช้เงินราว 22-23%ของรายได้ ไปกับการชำระหนี้ ขณะที่ค่าเฉลี่ยโลกอยู่ราว 10%นี่แปลแบบบ้านๆว่าถ้าคุณได้เงินเดือน 20,000 บาท คุณอาจจะต้องกัน 4-5,000 บาทไปจ่ายหนี้ก่อน เหลือเงินสำหรับค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง และทุกอย่างที่จำเป็นในชีวิต และเมื่อเงินไม่พอก็ต้องกู้เพิ่มหนี้จึงยิ่งทับกันหนาขึ้น เพราะหนี้สูงธนาคารก็ระวังหนี้เสีย ปล่อยกู้ยากขึ้น คนที่อยากเริ่มธุรกิจหรือซื้อบ้านกลับกู้ไม่ได้ เศรษฐกิจก็ยิ่งชะงัก เป็นวงจรที่บีบทั้งคนและประเทศพร้อมกัน อีกโรคเรื้อรังคือสังคมสูงวัยที่มาเร็วเกินไป ตัวเลขจากหน่วยงานรัฐชี้ว่าคนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปมีมากกว่า 13 ล้านคน มากกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีที่มีราว 9-10 ล้านคนแล้ว และอัตราการเกิดอยู่ในระดับต่ำมากในรอบหลายสิบปี ภาพนี้ทำให้ไทยเข้าสู่สถานการณ์แก่ก่อนรวย คือกำลังจะมีผู้สูงอายุจำนวนมาก แต่ฐานเศรษฐกิจยังไม่แข็งแรงพอจะรองรับเหมือนประเทศที่รวยก่อนแล้วค่อยแก่ ผลกระทบมี 3 ชั้น ชั้นแรกคือแรงงานลดลง คนวัยทำงานมีน้อยลง การผลิตและความสามารถในการเติบโตลดตาม ชั้น 2 คือภาระสวัสดิการเพิ่ม รัฐต้องใช้งบดูแลผู้สูงอายุและระบบสาธารณสุขมากขึ้นทุกปี ชั้น 3 คือกำลังซื้อรวมลดลง เพราะผู้สูงอายุใช้จ่ายน้อยกว่า ธุรกิจจึงโตยากกว่าเดิม และปัญหานี้ไม่มีทางลัด ต่อให้เริ่มกระตุ้นให้มีลูกวันนี้ เด็กก็ต้องใช้เวลาเกือบ 20 ปีกว่าจะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ช่วงรอยต่อนี้ไทยต้องรับแรงกดดันเต็มๆ
แต่หากถามว่าอะไรคือแผลที่ทำให้ไทยถูกมองว่าคนป่วยแบบเจ็บที่สุด คำตอบคือไทยติดกับดักอุตสาหกรรมเก่า โลกกำลังแข่งกันด้วยเทคโนโลยีและมูลค่าเพิ่มสูง แต่ไทยจำนวนมากยังอยู่ในห่วงโซ่ที่ได้กำไรน้อย เช่นงานประกอบและทดสอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือชิป ซึ่งได้เงินน้อยกว่าการออกแบบและการผลิตขั้นสูงมาก ประเทศอย่างไต้หวันมีผู้นำโลกด้านชิปขั้นสูงอย่าง TSMC ขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคเร่งดึงการลงทุนเซมิคอนดักเตอร์สมัยใหม่ ไทยเองเพิ่งเริ่มขยับอย่างจริงจังในช่วงหลัง มีการประกาศแผนระยะยาว Made in Thailand Chips Roadmap 2050 ในเดือนมกราคม 2569 วางเป้าลงทุนจำนวนมากและพัฒนาคนจำนวนมากในระยะยาว แต่โจทย์ยากคือเริ่มช้ากว่าคู่แข่งบางประเทศ และยังต้องตอบให้ได้ว่าจะสร้างระบบนิเวศให้เกิดการใช้จริงในประเทศอย่างไร เพราะอุตสาหกรรมชิปไม่ได้โตด้วยประกาศอย่างเดียว มันต้องมีตลาด ผู้ซื้อ supply chain คนเก่ง และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่จริงจัง หากไทยยังขาดวิศวกรทักษะเฉพาะทาง และต้นทุนแรงงานสูงกว่าบางประเทศ แต่ผลิตภาพไม่โดดเด่นพอ นักลงทุนก็มีเหตุผลที่จะไปที่อื่น และถ้าไทยพลาดขบวนชิป ก็จะกระทบต่ออุตสาหกรรมอนาคตอย่างรถยนต์ไฟฟ้า Data Center และ AI ที่ต้องพึ่งพาชิปจำนวนมหาศาล ไทยอาจกลายเป็นผู้ซื้อเทคโนโลยีตลอดไป แทนที่จะเป็นผู้สร้างมูลค่า โรคอีกตัวที่กัดกร่อนความสามารถแข่งขันคือการทุจริตคอร์รัปชันและค่าใช้จ่ายไม่เป็นทางการในระบบธุรกิจและรัฐ การสำรวจบางฉบับสะท้อนว่าผู้ประกอบการจำนวนมากต้องเจอค่าใช้จ่ายพิเศษ เพื่อให้การดำเนินงานราบรื่น ซึ่งทำให้เงินที่ควรลงไปเป็นคุณภาพงานและบริการถูกบิดเบือนไป การรับรู้การทุจริตของไทยก็อยู่ในอันดับที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับหลายประเทศในภูมิภาค สัญญาณนี้สำคัญ เพราะนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะบริษัทจากสหรัฐ ต้องเข้มงวดตามกฎหมายต่อต้านสินบนอย่าง FCPA จึงระวังประเทศที่มีความเสี่ยงสูง และเมื่อคอร์รัปชันทำให้ต้นทุนสูงขึ้น หลายโครงการแพงขึ้น ธุรกิจไทยแข่งขันยากขึ้นในตลาดโลก ขณะเดียวกันยังมีประเด็นธุรกิจสีเทาและอิทธิพลต่างชาติที่สังคมไทยเริ่มกังวลมากขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เงินทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเข้ามาในหลายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า มีข้อมูลว่าตลาดถูกครอบงำโดยแบรนด์จีนจำนวนมาก สิ่งที่ต้องจับตาไม่ใช่แค่จำนวนเงินลงทุน แต่คือคุณภาพของการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการสร้างทักษะให้แรงงานไทย หากไทยได้เพียงงานประกอบ แต่ไม่ได้ความรู้ในการออกแบบและพัฒนา เมื่อวันหนึ่งการลงทุนย้ายฐาน คนไทยอาจเหลือแค่โรงงานว่าง กับแรงงานที่ทักษะไม่ต่อยอด นอกจากนี้ยังมีสัญญาณว่าสินค้าราคาถูกจากจีนหลั่งเข้ามากดดันผู้ผลิตไทยบางกลุ่ม ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เคยเตือนผลกระทบต่อภาคการผลิต โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ทุนไม่หนา สุดท้ายคือประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติและการฟอกเงิน ซึ่งมีรายงานและข้อกล่าวหาว่าบางเครือข่ายพยายามแทรกตัวผ่านธุรกิจหน้าและความสัมพันธ์ในพื้นที่ ประเด็นเหล่านี้อ่อนไหว แต่หากปล่อยให้สังคมคุ้นชิน ระบบกฎหมายและความเชื่อมั่นก็จะยิ่งสึกกร่อน เมื่อเอาทุกอย่างมาวางรวมกัน จะเห็นว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากโรคเดียว แต่เป็นโรครุมเร้า และหัวใจที่เชื่อมทุกโรคเข้าด้วยกันคือความไม่มั่นคงทางการเมือง เพราะเมื่อการเมืองไม่นิ่ง นโยบายไม่ต่อเนื่อง กฎกติกาเปลี่ยนง่าย การบังคับกฎหมายอ่อนแรง การปราบคอร์รัปชันไม่เด็ดขาด ธุรกิจสีเทาเติบโตง่าย นักลงทุนก็ไม่กล้าเสี่ยง ประเทศจึงโตช้า และเมื่อประเทศโตช้า คนก็หนี้ท่วม แก่เร็ว อุตสาหกรรมไม่ทันโลก วงจรจึงหมุนย้อนกลับมาทับซ้ำอีก ในวันก่อนเลือกตั้งคำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าใครจะบริหารเก่งกว่ากัน แต่คือใครมีแผนและความสามารถจะรักษาโรคโครงสร้างได้จริง ไม่ใช่แค่ให้ยาแก้ปวดชั่วคราว ทางออกมี แต่ต้องการความตั้งใจจริงและต่อเนื่อง ต้องสร้างเสถียรภาพทางนโยบายและกติกาที่คาดการณ์ได้ ต้องปราบทุจริตอย่างไม่เลือกปฏิบัติ ต้องจัดการธุรกิจผิดกฎหมายและอาชญากรรมข้ามชาติให้จริงจัง ต้องปฏิรูปการศึกษา ให้ผลิตคนที่มีทักษะสำหรับอุตสาหกรรมใหม่ ต้องลงทุนในเทคโนโลยีที่สร้างมูลค่าเพิ่ม สูง พร้อมระบบนิเวศที่ทำให้เกิดการใช้จริง ต้องคลายกับดักหนี้ด้วยการปรับโครงสร้างหนี้และยกระดับรายได้ และต้องรับมือสังคมสูงวัยด้วยการเตรียมสวัสดิการและแรงงานคุณภาพ พรุ่งนี้คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันที่ประชาชนจะเข้าคูหาเลือกตั้ง ทางเลือกอยู่ที่ประชาชนว่าจะเลือกอนาคตที่ดีกว่า หรือปล่อยให้ประเทศจมลึกลงไปอีก หากเราเลือกเพียงนโยบายระยะสั้น แต่ปล่อยให้ปัญหาเชิงโครงสร้างเดินต่อไป ไทยก็อาจยังคงถูกมองเป็นคนป่วยแห่งเอเชียอีกนาน และวันหนึ่งอาจฟื้นยากกว่าที่คิด นี่อาจเป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศไม่ควรพลาด เพราะการรักษาคนป่วยไม่ใช่เรื่องของหมอคนเดียว แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันทั้งสังคม ว่าจะยอมผ่าตัดใหญ่ หรือจะอดทนป่วยไปเรื่อยๆ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเนื้อหาแบบนี้ช่วยให้ภาพมากขึ้น ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์วิเคราะห์ข่าวบ้านเมืองแบบเล่าให้เข้าใจง่ายๆ และถ้าคุณมีมุมมองว่าไทยป่วยตรงไหนที่สุด หรือคิดว่ายาที่ประเทศควรกินคืออะไร คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ ขอแค่คุยกันด้วยเหตุผลและสุภาพนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ